งานสมาชิกที่
ตัวเมืองยังคงมีวัด เจดีย์ อาคารบ้านเรือน ซึ่งเป็นแหล่งโบราณสถานที่เก่าแก่ ผสมผสานความเจริญด้านเทคโนโลยี และสิ่งก่อสร้างสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ร่องรอยความรุ่งเรืองในอดีต ยังคงแฝงอยู่ในการดำรงชีวิตของคนเชียงใหม่
การส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว
จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจ ร่วมกันดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ ทำให้เทศบาลนครเชียงใหม่ ได้รับรางวัลมากมาย ต่อไป
ผู้แทนของเทศบาลของสันนิบาตเทศบาลพิษณุโลกแนะนำได้เลยครับ
นครไทยโยแถวปลัดเทศบาลนครพิษณุโลกก็ขอ ขอบคุณทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับที่มอบให้ท่านรองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่มาต้อนรับคณะก็ในส่วนของเทศบาลนครพิษณุโลกวันนี้จริงๆแล้วท่านนายกเปรมฤดีชางคุณนุชท่านบอกว่าจะนำคณะมาด้วยด้วยตนเองแต่ว่าเนื่องจากติดภารกิจในพื้นที่กับประชุมกับสปสช เลยบอกมอบให้เลขา สันนิบาตก็คือผมที่ที่ทำหน้าที่เป็นเลขาสันนิบาตจังหวัดพิษณุโลกนะ เป็นผู้แทนในการนำคณะสันนิบาตจังหวัด เทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยมาศึกษาดูงานในครั้งนี้นะครับก็ในครั้งนี้ในส่วนของสันนิบาตเทศบาลจังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยมีทั้งหมดมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบหก ท่าน ยี่สิบหก แห่งด้วยกันนะครับวันนี้ที่นะครับแล้วก็มีท่านปลัดมาด้วย เก้าท่านนะครับแล้วก็สมาชิกทั้งหมดที่มาดูงานศึกษาดูงานในครั้งนี้ สามสิบแปด ท่าน ร้อยตำรวจตรีสุชาติปิ่นสังนะครับนายกเทศมนตรีตำบล วังทองครับ ท่านที่ท่านที่สองคือนายเกียรติไพโรจน์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลบางละกำครับ ท่านที่ ห้านะครับ สันนิบาต เทศบาลจังหวัดพิษณุโลกก็ ขออนุญาตมีผู้เข้าร่วมนอกนั้นก็จะเป็นท่านปลัดและก็สมาชิก สภาเทศบาลนครพิษณุโลก
จังหวัดพิษณุโลกเทศบาลนครเชียงใหม่ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งค่ะแล้วก็ต้องกราบขอประทานโทษด้วยค่ะที่วันนี้ให้รองปลัดมารับท่านนายกหลาย ๆ ที่แล้วก็ท่านรองพิษณุโลกเนี่ย หลาย ๆ เทศบาล ซึ่งหนึ่งในวันนี้เนี่ยก็ สิบห้า เทศบาลที่ให้เกียรติเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยให้การต้อนรับแล้วก็ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนต้องบอกว่าแลกเปลี่ยนกันเพราะว่านครพิษณุโลกกับนครเชียงใหม่ก็เป็นนครทางเขตภาคเหนือที่ติดอันดับต้นๆของประเทศไทย รวมไปถึงการบริหารงานของนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ซึ่งเป็นนายกตั้งแต่รุ่น สิบเอ็ด ถ้าดิฉันจำไม่ผิดเพราะเป็นนายกรุ่นเดียวกับเทศบาลนครปากเกร็ดนครนนทบุรี แล้วก็รวมไปถึงท่านนายก เป็นนายกเป็นเนี่ยค่ะเป็นนายกสันนิบาต ประเทศไทยมาน่าจะสองครั้งถ้าจำข้อมูลไม่ผิดนะคะ ด้วยเป็นศิษย์เก่าพิษณุโลกด้วยเหมือนกันด้วยการประสานงานกัน วันนี้ในนามของเทศบาลนครเชียงใหม่โดยการนำของท่านนายกอัศนีบูรณุปกรณ์นะคะ รวมไปถึงคณะผู้บริหารต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ที่เมตตาเทศบาลนครเชียงใหม่
ปลอดภัยของพื้นที่เราขึ้นมาโดยการใช้ ระบบกล้องวงจรปิดผ่านไฟเบอร์ออปติก เรื่องอัน อันเนี่ยจะมีห้องควบคุมมีไฟเบอร์ออปติกควบคุมตามสัญญาณต่างๆในเบื้องต้นเรื่องกล้อง นี่นี่คือห้องควบคุมภายในศูนย์เนี่ยจะควบคุมทั้งหมดทั้งภาพที่อยู่ทุกแยกสัญญาณจราจร ตามและสี่แยกต่างๆซึ่งเรามีสัญญาณไฟอยู่ในภาพที่ในกล้องมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทั้งหมด เครือข่ายตรงนี้ควบคุมอยู่หกร้อยสิบห้าจุดในเมืองในเบื้องต้นนี่คือนครใหม่ทั้งหมดสามสิบเจ็ดแห่งเราใช้ระบบทั้งหมดอันนี้คือระบบปกติแต่ที่สำคัญคือตัวรับรถ
ปีสองพันห้าร้อยหกเราของบงบประมาณแล้วจากเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นเทศบัญญัติแต่ต้องขออนุมัติจากกระทรวงมหาดไทยเพื่อพิจารณาในโครงการใหม่ที่ชื่อว่าเชียงใหม่ Smart Security ทุกอย่างเราจะมีเซ็นเซอร์ ปูพื้นที่เข้าไปในระบบของเทศบาลนครเชียงใหม่เพื่อดำเนินการสั่งการอย่างที่ทางทางพิษณุโลกเพื่อให้ครอบคลุมในการสั่งการในพื้นที่คือศูนย์ควบคุมที่เดียว นะครับในการดูแลทั้งหมด ในส่วนนี้ทั้งหมดเนี่ยมัน
รูปลักษณ์นะครับว่าผมทำเอางานที่ชุมชนเราทำ ป่าเมี่ยง เราจะเริ่มทำพิธีการของป่าเมี่ยง ไปเดินในป่าได้เลยครับอย่าเพิ่งมีรู้ว่า แม้กระทั่งบ้านเหมือนกัน ป่าเมี่ยงมาก่อนนะ รู้ครับ กลับไปทำนะครับ ไฟเพื่อไม่ให้ไฟเข้ามาในพื้นที่ ก่อนอื่นผมต้องกราบขอสวัสดีนะครับ ท่าน ปลัดท่านนายก ท่านรองนายกของสันนิบาต เทศบาล จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผม เมื่อกี้ที่ทางท่านปลัดเอ่ยเป็นนั่นเป็นชื่อเก่านามเดิม จะเห็นใหม่นามสกุลใหม่ ลูกสาวหลานสาวเป็นผู้หญิงหมดเลย ก็เลยบอกว่านามสกุลพวงมาลาใครคงไม่มีใครสืบ ก็เลยเปลี่ยน บอกว่าผมมีอายุหกสิบอายุมากแล้วก็ให้หยุด เอาธีรเมธมาสานต่อ นะครับตอนนี้ธีรเมธก็ย่างเข้า ปีที่เจ็ดสิบสองแล้วนะครับอุตรดิตถ์เนาะ เมื่อกี้ก็มาทางนี้ครับมาทางตากนะครับอ๋อออกไปทางตากเนาะทางไอ้ อุตรดิตถ์ไปทางไหนนะนี่ไฟไม่ได้เข้ามาในพื้นที่ ป่าไม่ต้องปลูกจริงๆนะครับเหมือนดังที่ในหลวงเคยสามารถป้องกันไฟได้แล้วก็ป่าก็อย่างที่เราเห็น ที่ล้อมรอบหมู่บ้านทั้งหมดนี่คือไร่ชากาแฟแม่น้ำนะครับแล้วกระป๋องขึ้นออกมา ก็ทำโฮมสเตย์อย่างที่เราเห็นเนี่ยเป็นบ้านพักเหมือน เหมือนรีสอร์ทเหมือนโรงแรมนะครับแต่ถ้าเป็นโฮมสเตย์จริงๆก็คือที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยวก็คือ พักอยู่ในบ้านในชายคาเดียวกับชาวบ้านตอนนี้มีสิบหกหลัง วันพรุ่งนี้นะครับ ร่วมสองร้อยกว่าคนเนาะของมสว เต็มหมดนะครับพรุ่งนี้แถวนี้ไม่มีใครจองได้แล้ว นะครับเต็มทุกห้องเต็มทุกบ้านที่เป็นโฮมสเตย์นะครับ อย่างที่หนึ่งก็บริพันธ์ใช่ไหมครับ ซึ่ง ทางหน่วยงานก็ทราบอยู่นะว่าต้องกำหนดอะต้องบังคับนะต้องมีอะผมผมพาไปที่อำเภอแม่ออนเมื่อไหร่เจ้าที่ก็ถามว่าพ่อหลวงทำไมไม่ส่ง ต้องส่งนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ บ่อยเข้าไปเข้าผมก็ว่าผมไม่มีอะไรนะผมจะส่งอะไร ไอ้ อะไรนะมันทอดที่แม่หลวงทำเนาะกล้วยฉาบอะไรต่างๆผมมันยังไม่ถึงแพ็กกิ้งแพ็กกิ้งอะไรไม่ดี ผมก็ส่งก็คงไม่ไม่ผ่านหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ท้ายที่สุดโชคดีสองปีนั้นนะเรื่องท่องเที่ยว โฮมสเตย์นี่ส่งได้ นะครับผมก็เลยส่งเนี่ยส่งแบบส่งเดชนะครับเพราะว่าไม่ได้กินของกินของใช้เนาะผมคิดว่ามันคงไม่ได้รับการพิจารณาหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่งในสายของสหกรณ์เพราะบ้านเรามีสหกรณ์อยู่ที่ว่าสหกรณ์ไฟฟ้าโครงการหลวงนะครับ ผมก็ส่งในเจ้าที่ของส่งเสริมของอำเภอเนาะตอนนั้นเจ้าที่สหกรณ์อำเภอเขาส่งผ่าน คัดเข้าจังหวัดบังเอิญว่าจังหวัดคัดสามหมู่บ้านส่งเข้าไปที่กรมส่งเสริมสหกรณ์
าม สาม หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวขอขอกล้องนี้ด้วยนะครับ
โอเคนะครับโอเคนะครับโอเคหนึ่งสอง
โดยข้างๆท่านท่านประธานนะคะก็จะเป็นท่านปลัด
ให้ทุกท่านรับทราบก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูในเรื่องของโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ ตำบลอุโมงค์ของเรานะครับมีมีพื้นที่อยู่ ยี่สิบ ตารางกิโลเมตรนะครับซึ่งตั้งอยู่ระหว่างเมืองใหญ่สองเมืองก็คือเมืองเชียงใหม่ กับเมืองลำพูนซึ่งการเดินทางระหว่าง อุโมงค์ไปเชียงใหม่และลำพูนเนี่ยให้ไม่เกิน ยี่สิบ นาที โดยเส้นทางสายซูเปอร์ไฮเวย์สายหลายหลายเส้นทางครับง่ายสะดวกมากนะอายุ เจ็ดสิบ ปีนะครับเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายหมายถึงว่าไงหมายถึงว่าตำบลอุโมงค์ของเราเนี่ยกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างแท้จริง อันนี้จริงๆมันมองได้สองอย่าง หนึ่งก็คือมองว่า ตำบลอุโมงค์ของเราดูแลเรื่องสุขภาพได้ดีทำให้คนมีความสุขและมีอายุยืน แต่อีกมุมมองหนึ่งก็คือสังคมเราจะก้าวสู่สังคมที่ขับเคลื่อนโดยผู้สูงอายุ ได้อย่างไร นะครับแล้วเราจะทำให้คนรุ่นใหม่ของคนตำบลอุโมงค์เนี่ยอยู่ในตำบลอุโมงค์อยู่เมืองใหญ่เนี่ยมันตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ เรามีวัฒนธรรมที่ดีเรามีการดูแลสุขภาพที่ดีเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูแล เราเข้าสู่เมื่อปีที่แล้วครับ ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาอุโมงค์ก็เดินทางไปที่ศูนย์เศรษฐกิจนะครับไปรับใบแต่งตั้งให้เป็นเขตส่งเสริมเมืองอัจฉริยะอย่างเป็นทางการของประเทศไทย นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลในประเทศไทยตอนนี้ได้รับใบส่งเสริมเนี่ยประมาณ ห้าสิบกว่าที่นะครับที่ผมจำได้ ครับ มันมีประโยชน์ยังไงการทำเมืองอัจฉริยะเนี่ยครับ มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราจะนำเทคโนโลยีมาช่วยในการพัฒนาพื้นที่
สภาเทศบาลจังหวัดพิษณุโลกคือท่านดรเปรมฤดีชาพูนุชครับ ขออนุญาตท่าน และและอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นนายกเทศมนตรีและเข้าแจ้งความประสงค์และเข้าร่วมคณะกับ คณะศึกษาดูงานในครั้งนี้ก็มีประกอบด้วยท่าน ท่าน นายกเทศมนตรีมาหลายสมัยนะครับท่านเพียรไพโรจน์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลบางระกำครับ และอีกท่านหนึ่งก็คือร้อยตำรวจตรีสุชาติกลิ่นสังนะครับเป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลวังทองครับ ครับ
ก็คืออยู่บ้านคนเดียวลูกหลานก็ไปทำงานเชียงใหม่ไปทำงานในโรงงานก็อยากจะไปมีบ้านมีช่องของตัวเองนครพิษณุโลกก็เช่นเดียวกันเรามีคนอพยพจากเมืองไปค่อนข้างเยอะและก็เช่นเดียวกับท่านเรากำลังจะดึงเด็กรุ่นใหม่พวกนี้กลับบ้านได้อย่างไรก็เช่นเดียวกันนะคะท่านฟังเทศบาลอุโมงค์บรรยายนะคะว่าท่านเป็นเทศบาลตำบลนะคะแต่ว่า ความก้าวหน้าในเรื่องของเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City ท่านไปแรงและเร็วมากนะคะเนื่องจากว่า ท่านรองนายกเนี่ยท่านจบวิศวะคอมนะคะเท่าที่รู้ เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนเมืองในเรื่องการใช้เทคโนโลยีท่านจึง ชัดเจนแล้วก็มีเป้าหมายนะคะก็ฟังจากท่านพูดแล้วท่านก็ไปไกลนะคะก็ท่านยังไม่ได้รับประกาศใช่ไหมคะ จากเดป้า เอาประกาศเขตส่งเสริมนะคะอันนี้ก็อยากจะให้ท่านรู้ว่าบทบาทของการก็เอาเทคโนโลยีมาใช้การบริหารจัดการศึกษาด้วยก็ถือเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวคิดในการทำงานนะคะก็คงจะคล้ายๆกัน
ว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราควรกตัญญูทดแทนคุณท่านนะคะทำไมถึงต้องสนใจนะคะ ต้องไปสนใจอะไรเขาเขามีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานก็ให้เขาดูแลไป ที่บ้านเราเรียกว่าภาษายองชาติพันธุ์ยองโอโมงทีนี้พอเปลี่ยนไปเปลี่ยนนั้นก็เพี้ยนมาเป็นอุโมงค์ ใครทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทำอย่างไรนะคะนี่ก็เป็นความ
อุดหนุนให้ก็คือหนึ่งแสนก็คือจะเป็นค่าค่าใช้จ่ายเรื่องของวิทยากรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เอา แล้วก็เป็น ค่ะ มันต้องเหมารถอะไรไปนักเรียนก็ร่วมออกด้วยเนี่ยกองทุนก็ช่วยออกเงินงบประมาณก็จะเหลือนิดหน่อยแล้วก็ใช้กองทุนใช้ของนักเรียนช่วยกันออก
ตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับการ บริหารจัดการเกี่ยวกับการ จัดบริการรถรับส่งนะครับใช้งบตรงไหนแล้วก็ มีวิธีการยังไงในการจัดการ
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ท่าน ได้เลือกเทศบาลตำบลอุโมงค์นะครับในการ เยี่ยมเยียนในครั้งนี้นะครับก็ หวังว่าในการเข้ารับฟังการบรรยายของผู้ใหญ่ นะครับโรงเรียนตะสุพอของเราในวันนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับกับ
จากสันนิบาตเทศบาลจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่ได้เข้ามาศึกษาดูงานการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี และต้นแบบการสร้างสรรค์แหล่งเรียนรู้ในพื้นที่นะคะ
ผู้บริหาร จากพิษณุโลกทั้งหมดนะครับ ผมขออภัย ชัยนาทมาเต็มห้องนี้เลย ผมผมก็ผมก็ใช้ไมค์ก็คุยคุยไปสงสัยคุยนานไปนิดไม่ แบตหมดแบตหมดก็ ก็ใช้ใช้อีกตัวหนึ่งก็ ก็บรรยากาศอบอุ่นดีนะครับ ก็ เทศบาลนครลำปางก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่การ มาเยือนนะครับแล้วก็ที่นี่เป็น เป็น museum museum นครลำปางซึ่ง เป็นหนึ่งในสิบของ museum ที่ที่ ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวมันออกมาได้ได้ดีมากนะครับ แล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมที่นี่บ่อยๆแล้วก็จะมีคณะดูงาน แล้วก็รวมถึงเด็กเยาวชนทั้งหลายเข้ามาศึกษา ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์รากเหง้าของของของเรานะครับของขนาดขนาดเราน่าจะเล็กกว่ากว่าพิษณุโลกด้วยประเทศไทย เยอะที่สุดในประเทศไทยผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็สถิติก็คือ อัตราส่วนผู้หญิงกับผู้ชายมันประมาณสามต่อหนึ่ง ยิ่งมากก็ เดือนสองเดือนก่อนผมไปไปไป ดูจากดูจากท่านนายกเปรมนะครับก็ในบ้านที่มีความสุขนะครับ เราก็จะมี เราโชคดีร้อยกว่าล้านนะครับก็ต้นต้นปีเราก็กำลังก็สุดท้ายคือ คือที่ที่ทุกคนก็ต้องไปนะแล้วก็บูรณะทั้งหมดอันนี้เราก็ดูแลทุกมิติ
นั้นมีเทศบาลนครหนึ่งแห่งเทศบาลเมืองหนึ่งแห่งนะคะนอกนั้นก็ยังเป็นเทศบาลตำบลที่ยังไม่ได้ยกฐานะ นะคะนอกนั้นก็ที่เหลือก็เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะมาวันนี้ก็ต้องการที่จะมา มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาทัศนศึกษาดูงานที่ลำพูนเราก็ไปดูเรื่อง ผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะมาลำปางก็มาทราบแนวทางในการพัฒนาเมืองและพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งเมื่อกี้ท่านรักษาการนายกได้กรุณาเล่าให้เราฟังว่าบทบาทหน้าที่ของ พวกเราก็คือการพัฒนาเมืองและพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองเรายังไม่ได้ทำและกำลังคิดว่าถ้าศาลากลางย้ายเราก็จะขอศาลากลางปัจจุบันนี้เอามาเป็นมิวเซียมเช่นเดียวกันนะคะก็ก็มีโครงการจะย้ายศาลากลางออกจากในเขตไปอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านก็จะรู้ว่าที่นี่เมื่อกี้ท่านยกบอกว่า มิวเซียมที่นี่ได้บ่งบอกถึงรากเหง้าของคนที่นี่มีความเป็นอยู่กันมาเป็นพันปีเข้ามาจากไหนกัน ให้เราได้เห็นถึงแนวทางการพัฒนานครลำปาง ว่าท่านทำอะไรกันบ้าง
ขออนุญาตนะครับ หนึ่งสองสาม ตรงนี้นะครับ
อยู่ตรงกลางก็ได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์มนุษย์ประตูผา สามพัน ปีทางด้านโน้นนะคะ อาศัยอยู่ในถ้ำอยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ และมีการเพาะปลูกเพื่อดำรงชีวิตนะคะ มีการค้นพบภาพเขียนสีโบราณที่เป็นวิวัฒนาการของเขาด้วยค่ะ ต่อมานะคะมีการค้นพบคนลัวนะคะ อยู่ทางด้านหลังทางด้านโน้นนะคะ คนลัวสันนิษฐานว่าเป็นชนเผ่าที่อพยพย้ายถิ่นฐานมาแล้วก็มาอยู่ในลำปางด้วยนะคะ อยู่กันเป็นครอบครัวนั่นเองค่ะ ปกครองตนเองอยู่กันเป็นชุมชนนะคะ หลังจากนั้นนะคะลำปางก็มีการสร้างเมืองขึ้นมาในยุคแรกนะคะ ที่ชื่อว่าเขลางนครค่ะ มีอายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีค่ะ โดยเริ่มต้นจากพระนางจามเทวีหรือว่าคนละโวเข้ามาสร้างเมืองนั่นเองนี้คือวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามค่ะใต้ภาคของล้านนาหรือว่าเชียงใหม่นั่นเองค่ะ และสร้างเมืองใหม่ที่ชื่อว่าเวียงละครจุดศูนย์กลางอยู่ที่ลำปางนะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานลำปางเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าที่เสด็จมาโปรดสัตว์ยังนครลำปางนั่นเองนะคะเล่าให้ฟังด้วยขออนุญาตเชิญทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเล่านิทานให้ฟังต่อนะคะ นิทานนี้จะมีชื่อว่านครไก่ขาวหรือว่าเมืองกุกุตนครนะคะ ก็จะมีเรื่องเล่าว่า พระพุทธเจ้าเสด็จมายังพื้นที่ในจังหวัดลำปางนะคะ หลังจากนั้นพระอินทร์ทราบข่าวก็แปลงกายมาเป็นไก่ขาวค่ะ เพื่อที่จะปลุกชาวบ้านให้ตื่นมาใส่บาตรพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะดังนั้นชีวิตด้วยการเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์นั่นเองนะคะ แล้วก็เขาจะอยู่ตรงผาแบบนี้ค่ะอันนี้จะเป็นถ้ำแล้วก็จะมีเส้นทางการเดินการค้าขายด้วยนะคะ แล้วทีนี้ค่ะในสมัยนั้น การที่เขาจะบันทึกประวัติศาสตร์ต้องบันทึกลงบนหินแบบนี้ เส้นเล็กๆแบบนี้ ก็คือว่าเขาจะใช้ขนสัตว์ค่ะมาทำเป็นพู่กันแล้วก็เขียนลงไปนั่นเองนะคะ นะคะในสมัย ที่ไหนคะ ประตูผาใช่ค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้เป็นเซียนและมนุษย์เกาะคาที่ลำปางนั่นเองค่ะกะโหลกเบ้าตาของเขาตอนนี้ถูกเก็บที่ศิริราชนะคะ ไม่ได้ถูกเก็บที่ลำปางค่ะ ประตูโขงตรงนี้พูดถึงเมืองลำปางในยุคแรกขออนุญาตทางด้านนี้นะคะ เมืองลำยศมาสร้างเมืองลำปางที่นี่ ที่ตั้งชื่อว่าเขลางนครก็เพราะว่าเป็นชื่อพรานที่ช่วยสร้างเมืองนั่นเองค่ะ ชื่อใต้อำนาจของพม่าด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาอยากจะยึดเมืองลำพูนแล้วก็ยึดเมืองลำปางด้วย เชียงใหม่ก็มาตีทั้งเขลางนครแล้วก็หริภุญชัยด้วยนะคะ พอตีได้สำเร็จปุ๊บก็มาสร้างเมืองใหม่ที่ชื่อว่าเวียงละครอยู่ตรงริมฝั่งแม่น้ำวังนั่นเองค่ะ จุดศูนย์กลางก็เปลี่ยนจากวัดพระแก้วดอนเต้ามาเป็นวัดปงสนุกนั่นเอง เดี๋ยวทุกคนสงสัยว่าสี่สหายฉายประวัติคืออะไร เดี๋ยวกดปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเขาจะมีออกมานะคะ
และจะรออะหยังอยู่สูเขาไปกันเต๊อะ
นี้นะคะมีความทันสมัยมากค่ะ ยุคนี้นะคะมีคนอังกฤษเข้ามาทำสัมปทานป่าไม้เพราะว่าลำปางมีทรัพยากรป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ แล้วคนอังกฤษก็ให้คนพม่ามาเป็นแรงงานในการตัดไม้ด้วยค่ะ ก็เลยมีคนพม่าเข้ามาอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะคะ พอเขาเลื่อนขั้นเป็นถึงคหบดีมีความร่ำรวยมากขึ้นสร้างบ้านเลยค่ะ อาคารนี้ชื่อว่าอาคารหม่องหมวยซินนะคะ เป็นของคหบดีชาวพม่าที่ทำงานกับบริษัทบอมเบย์เบอร์มานั่นเองนะคะ อาคารนี้ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ อยู่ที่กาดกองต้าหรือว่าถนนคนเดินในปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ เปิด อ๋อ ขาวพระอินทร์ด้านนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปางจีนที่เขาเข้ามาอยู่ในลำปางนะคะ ได้นำชามตาไก่ที่ได้ทำขายอยู่แล้วมาค่ะที่ลำปางนั่นเองค่ะ แต่ทีนี้พอเกิดช่วงสงครามนะคะ สงครามโลกครั้งที่สอง คนจีนไม่สามารถกลับประเทศได้แล้ว มีความยากจนข้นแค้นนะคะ ไปเป็นแรงงานในโรงงานที่เชียงใหม่ เป็นโรงงานทำถ้วยนี่แหละค่ะ แล้วพอเก็บเงินมาได้บางส่วนแล้ว ก็บังเอิญว่าไปค้นพบแร่ดินขาวที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง และได้มาเปิดโรงงานเล็กๆนะคะ แล้วก็มาปั้นเซรามิกขายและวาดไก่แบบดั้งเดิมของเขาลงไป นั่นก็คือตั้งแต่เขลางนคร หนึ่งพันสามร้อย ปีนะคะ ก็จะมีเป็นเกี่ยวกับตำนานหวยสารห้องนี้เป็นห้องที่เก้าอยู่เลยนะคะที่เราเดินผ่านกันมา ห้องนี้จะชื่อว่ารางเหล็กข้ามเวลานั่นเอง นั่นก็คือตรงนี้เลยค่ะ รางเหล็กข้ามเวลา อันนี้จะเป็นปีพศนะคะ ที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นเกี่ยวกับรถไฟนั่นเองค่ะ กดตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นระบบคอมพิวเตอร์ก็คือจะไม่ค่อยเสถียรบ้าง แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่าจะดูเซรามิกกันใช่ไหมคะ ทางด้านนี้ก็มี นะคะ สามารถฟังที่หน้าจอได้กดได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็พอพูดประโยคนั้นค่ะ ขีดคือเป็นค่ะ กดกดที่หน้าจอได้เลยค่ะ
โครงการผู้สูงอายุอยู่ ก็คงจะได้เห็นว่ามาเปรียบกับเราแล้วเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เดินทางมาที่จังหวัด ลำปาง ท่านก็จะได้เห็นว่ามิวเซียมของจังหวัดลำปางนั้น บ่งบอกถึงรากเหง้าของคนลำปางได้ค่อนข้างชัดเจน ของเขาชัดเจนเพราะว่า คนที่มาปกครองที่ลำปางเนี่ย มีรากเหง้าทางวัฒนธรรมค่อนข้างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นพม่านะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที่เข้ามาที่ที่มีที่มาที่ไป ก็ชัดมากในเรื่องวัฒนธรรม เวลาเนี่ยลำปางจึงมีเรื่องราวที่เอามาเล่าสู่เราฟังมากมายว่ากว่าเขาจะมาเป็นลำปางวันนี้เขาคือใครบ้างที่ปกครองดินแดนแห่งนี้ ของเทศบาลของก็รู้สึก เพราะฉะนั้นการแย่งชิงการเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจทางด้าน ประมาณอย่างนี้ แต่ตอนหลังมาไม่รู้มันเกิดอะไร แล้วก็สู่อีสานแล้วก็ไปได้ พอมาเป็นอย่างนี้นะครับ นครสวรรค์คึกคักมากในการจะรับลำปางตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจภาคเหนือตอนบน คุนหมิงมาเลสิงคโปร์เนี่ยเป็นอย่างนั้น corridor เส้นที่ผ่านพิษณุโลกของเราก็ยังไม่มีอะไรขึ้น การขยายทางก็ยังไม่เกิดอะไรก็ยัง
สองคืนที่เรานั่งรถบัสมาด้วยกัน
นี่สัมภาษณ์ด้วย
แล้วก็ไปศึกษาดูงานที่เชียงใหม่ก็ดีที่ลำปางก็ดีและ ลำพูนก็ดีเนี่ย ท่านรู้สึกประทับใจหรือได้ เกร็ดความรู้อะไรไปบ้างนะครับผม
ครับก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุณท่านประธานสันนิบาตจังหวัดพิษณุโลกนะฮะที่ได้นำพาไปสิ่งที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้สิ่งที่เรายังไม่รับเราก็ต้องรับมานะครับเพื่อ แก้ปัญหาในเมืองพิษณุโลกเราอะไรตรงนี้ท่านเป็นห่วงอย่างที่ท่านเรียนท่านปลัดบอกว่าท่านไม่ใช่ห่วงเฉพาะในเทศบาลนครแต่อบทเดียวทั้งหมดอะ จะต้องมารวมหนึ่งเดียวกับเทศบาลนครว่าสิ่งไหนที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็น่าจะทำร่วมกันช่วยคิดช่วยทำแบบนี้ผมว่ามันก็น่าจะดีขึ้นอีกเยอะนะฮะ เป็นอันสิ่งที่ดีที่สุดผมว่าเขาคุมได้ทั้งสามสี่ร้อยครัวเรือนอะไรตรงนี้ที่บริหารจัดการที่ว่านักปราชญ์ตรงนี้ ผมปลื้มใจจริงๆเห็นแล้วแบบ แล้วท่านพูดท่านอะไรออกมาแบบมีแต่สิ่งดีๆให้เราอะไรตรงนี้อย่างเมื่อเช้า ไปเรียกอะไรแม่ครูอ่ะ เขาบอกเฮ้ยไม่ใช่ เออครูใหญ่เออพูดครูใหญ่เขาบอกไม่ใช่ตรงเนี้ยท่านก็อธิบายเพราะว่าท่านมีประสบการณ์ เรื่อง